สวัสดีครับ อยู่กับผม ESSIS TV นะครับ วันนี้ผมจะมา ผ่านกิจกรรม Souls Record นะครับ แล้วก็ ในโหมดของ NIGHTMARE นะฮะ โดยกิจกรรมนี้ก็ ต้องใช้ตัวโบนัสพิเศษนะครับ 3 ตัวขึ้นไปอย่างต่ำนะครับ ถ้ามีเกินก็จะไม่นับนะครับ โดยกิจกรรมก็ จะแจกของรางวัลมากมายนะครับ ก็ยิ่งผ่านได้เยอะก็จะยิ่งได้ของรางวัลเยอะนะครับ โอเค ตัวที่ผมจะใช้ผ่านเป็นอิจิโกะนะครับผม ธาตุสีส้มนะฮะ skill ผู้สังหารเป็นยมทูตนะครับ เพื่อที่จะ ผ่านได้เร็วขึ้นนะครับ เพราะว่า ด่าน NightMare ที่ผมจะผ่านเนี่ยเป็นโหมด ยมทูตสีม่วงนะครับ ซึ่งมันตรงกับ skill ผู้สังหารแล้วก็ ธาตุเนี่ยได้เปรียบด้วยครับ ส่วน skill link ผมจะเน้นเป็นลด cooldown นะครับ เป็นหลักๆ เพื่อที่ให้ skill ต่อเนื่องแล้วก็ผ่านไปได้รวดเร็วนะครับ โดยผมจะเล่นผ่าน auto นะฮะ โดยไม่ใช้การบังคับด้วยมือนะครับ มาดูซิว่าจะผ่านง่ายแค่ไหนนะครับ แล้วก็ถ้าอยากได้แต้มเยอะๆ เราต้องเล่นใช้ตั๋ว 5 ใบนะครับ ใน 1 ตานะฮะ กดปุ่มซ้ายล่างเมื่อกี้นี้นะครับ
คือมันเหมือนมากเลยอะแม่
เริ่มเกมแล้วเป็นไงบ้างครับ skill ทีเดียวตายหมดเลย นี่ระดับ NightMare นะฮะ ไม่ได้รู้สึกยากเลยนะครับ เพื่อนๆก็สามารถ ผ่านได้เฉลียวนะฮะ ขอแค่มีตัวที่ คุณสมบัติตรง กับด่านก็พอครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นตัวกิจกรรมตัวหน้าตู้นะครับ ผ่านไปไวมาก ของที่ผมใช้ก็เป็นของธรรมดาครับ ไม่ได้เน้น อะไรเป็นพิเศษครับ ผ่านแป๊บเดียวถึงบอสแล้วนะครับ โอเค พอถึงบอสนี่ไม่ยากครับ เล่น พอบอสจะทำให้ตายเสร็จก็จบพอดี เรียบร้อยนะครับ ผ่านไปแล้วนะฮะ โหมด NIGHTMARE มาดูแต้มดูคะแนนกันนะครับ เวลาที่ใช้แค่1นาทีครับ 1นาทีครึ่ง แต้มนี่จะอยู่ที่ประมาณ 85,000 ครับ ก็ได้ของตามนี้นะครับ สำหรับผู้ที่มีสกิลตัวละครโบนัส 3 ตัวนะครับ แป๊บเดียวครับได้ล้าน2ล้านแล้วครับ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีครับ สวัสดีครับ